สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ นี่เราอยู่ที่สูตรหวยลาว สูตรที่หนึ่งกันนะคะ อ่า ผลรางวัลที่ออกนะคะก็ออกกันที่ ศูนย์แปดหกนะคะข้างล่าง สามศูนย์นะคะ อ่าเมื่อวานนั้นแอดให้เพื่อนๆวิ่งกันที่สายสองนะคะ และรองสามนะคะ มาเข้าในชุดสามนะคะชุดรองของเรานะคะไม่เข้าในสายสองนะคะ อ่ะส่วนในคู่ชุดนะคะ แอดให้เพื่อนๆในสายสามนะคะเป็นสายรอง ก็จะมีอยู่กันที่ เก้า สาม ศูนย์ สาม และหนึ่ง สามนะคะ มาเข้าในชุดนี้นะคะ ศูนย์ สามนะคะ เราถูกกันในชุดนี้นะคะเพื่อนๆ อ่านะคะ เราถูกนะคะ ก็ ดีใจกันนะคะวันนี้ เข้าสักทีนะคะ <laughs> จากเฉียดไปเฉียดมานะคะ เฉียดแล้วเฉียดอีกงวดนี้เข้าเต็มๆนะคะ ทั้งวิ่งและคู่นะคะ ในแถบสีส้มนะคะที่แอดเน้นให้นะคะก็เข้าในชุดนี้กันนะคะ เราจะมาคำนวณกันต่อในวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะไม่ใช่นะคะ ในวันที่ อ่าในวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะคะ อ่า ในวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะคะกับหวยลาว สูตรที่หนึ่งนะคะ ในเลขคำนวณนะคะ เราจะใช้ในศูนย์บวกกับสามนะคะ ศูนย์บวกสาม มีค่าเท่ากับสามนะคะ สาม สี่ ห้านะคะ อ่ะมาดูอีกชุดหนึ่งนะคะ เราก็จะคำนวณกัน ใช้เลขบนสองตัวบวกกันนะคะ แปดบวกหก เท่ากับสิบสี่นะคะ อ่าสี่ ห้าหก เจ็ดนะคะ อืมเราก็จะได้ในชุดนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขวิ่งนะคะ เราทำในคู่ชุดกันก่อนนะคะ ในคู่ชุดนะคะก็จะได้ที่สายสามนะคะก็คือ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะ ในชุดสี่นะคะ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะคะ ในชุดห้านะคะ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก และห้าเจ็ดนะคะ อ่า นี่ก็เป็นในชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิ่งกันนะคะ วิ่งและลอง ในชุดวิ่งนะคะแอดจะให้กันที่ อ่ะศูนย์หายนะคะเพื่อนๆ ในสูตรเราไม่มีศูนย์นะคะงวดนี้ อ่าเราจะให้กันที่วิ่งหกนะคะ อ่านี่นะคะ จะมีทั้งหมด ในชุดนะคะจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ หก เจ็ด แปดนะคะ แอดจะให้เพื่อนๆเล่นกันในสาย หกนะคะ อ่าลองเจ็ดนะคะ จริงๆแอดอยากให้ลองสามอยู่นะคะเพื่อนๆ อ่ะแอดขอเปลี่ยนเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสามนะคะ อืมนะคะ แต่แอดจะติ๊กสีให้กับเพื่อนๆนะคะ วิ่งหก ลองสามนะคะ อ่านะคะนี่จะเป็นแนวทางนะคะ ส่วนเจ็ดกับแปดนี่แอดแค่ติ๊กไว้ติดไว้เฉยๆนะคะ เผื่อจะมานะคะเพื่อนๆแอดเน้นเอาไว้เผื่อจะมานะคะแต่ว่าแอดคิดว่ามันน่าจะมากันที่หก กับสามนะคะ อ่านี่จะเป็นตัวรองนะคะ มันจะเป็นตัววิ่งนะคะ ส่วนในคู่ชุดนะคะ เราก็จะมาดูกันตรงนี้เลยนะคะในคู่ชุดของเรา อาจจะให้กันที่ สายหกนะคะ ที่ติดหกก็จะมีกันอยู่ที่ สามหก สี่หก ห้าหกนะคะ อ่านะคะส่วนในสายรองนะคะก็จะมีกันอยู่ที่ สามสี่ สามห้า สามเจ็ดนะคะ นี่ก็เป็นในชุดสายรองนะคะ เพราะว่า แอดก็ชอบในสายเจ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่า มันไม่น่าจะนะคะมันยังไม่น่าจะมานะคะแต่ว่าดูเหมือนจะมานะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะในวันที่ยี่สิบสี่นะคะ กับ หวยลาวสูตรที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะค่อยทยอยทำนะคะตอนนี้ไฟก็ดับนะคะ แอดก็เพิ่งจะได้มาลงคลิปนะคะไฟดับ แล้วไฟก็เพิ่งจะมานะคะแอดก็ได้รีบมาลงหวยลาวให้กับเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้บ้านแอดไฟดับบ่อยนะคะเพื่อนๆดับตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวไฟดับนะคะตอนนี้นี่ก็ไม่มีฝนนะคะแต่ว่าไฟดับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในหวยลาวที่สองกันนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ นี่แอดก็คำนวณวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นลาวที่หนึ่งนะคะ งวดที่แล้วเข้านะคะ สองกับสาม งวดนี้น่าจะมีหกกับสามนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสองหายนะคะในสูตรเราสองไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรอื่นเพื่อมาเทียบกันนะคะว่า เพื่อนๆชอบสูตรไหนนะคะ แต่สูตรหนึ่งนี้เราเข้ามา นี่จะเป็นงวดที่สองนะคะ อ่านะคะ เข้ามางวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ หนึ่ง หนึ่งงวดนะคะ สองงวดนะคะ หวยลาวนี่เข้ามาสองงวดนะคะ สูตรหวยลาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงวดที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในวันที่ วันจันทร์นะคะ อ่าเป็นวันปกติกันแล้วนะคะ ไม่มีชดเชยไม่มีอะไรแล้วนะคะ ค่ะ แต่แอดขอลาคลิปนี้ไปนะคะ เราไปเจอกันหวยลาวที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ